เออสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นท้าทายนะครับของศึกเมืองล่างนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งในเอ่ออันตรายแล้วก็วิกฤตเลยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเรียนรู้ mechanic ที่สำคัญสำคัญนะ ก็จะมีอย่างแรกเนี่ยมันจะเป็นอันนี้นะครับ เออบอสเนี่ยจะมี stack นะครับ เป็น stack สายฟ้าแบบนี้เนาะสายฟ้าสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยก็อันเดียวกันนะ ก็คืออันนึงเนี่ยจะเป็น stack ที่บอสจะตีแรงขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันที่เราตีแรงขึ้น คือบอสน่ะมันจะโดนตีแรงขึ้น แล้วมันก็ ตีเราแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่ง stack เยอะเราก็ตีแรงตีมันแรงขึ้น มันก็ตีแรงเราแรงขึ้นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย stack ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถบอกได้นะครับว่าแต่ละคนควรจะล้างที่เท่าไหร่ คือ stack ตอนเนี้ย ถ้าสมมุติแบบบอสเริ่มเอ่อเยอะขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบ damage เราโดนจนเลือดเราแบบ สั่นมากๆแล้วเลือดเราแบบ เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะ ถ้าให้ปลอดภัยหน่อยเราก็ล้างประมาณนั้นนะครับ เอ่อล้างเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของตัว damage คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกว่ามันคือ skill นี้นะ อ่าคือเมื่อ stack เนี่ยเริ่มเยอะจนเหมือนกับเลือดเราเนี่ยจะรับไม่ไหวแล้วเราก็เปลี่ยน skill เอ่อ skill ที่แย่ที่สุดของเรานะครับ เอาไปใส่ skill สลาย buff นะครับเนี่ยของตัว damage นะครับ อ่าแล้วก็ลบนะครับ ลบ พอลบแล้วเนี่ยก็ให้เปลี่ยน กลับมาใช้เป็น skill damage เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือทุกคนน่ะต้องเอาไปสังเกตกันเองนะว่าทุกคนเนี่ยยืนไหวที่ buff ประมาณเท่าไหร่อย่างที่บอกไปนะ ยิ่งเราเอ้ยยิ่ง buff มันเยอะนะครับ เราก็ตีบอสแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามปล่อยไหลไปเยอะๆเพื่อที่เราจะทำ damage บอสให้ได้มากๆขึ้นนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ อย่างตอนผมลงเนี่ยผมไหวที่ไม่เกินสิบแปดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะก็ประมาณสิบเจ็ดบางทีสิบหก สิบเจ็ดก็จะล้างแล้วนะครับ ตอนลงแต่อันนั้นตอนลงเนี่ยโอ้โหเป็น นานแล้วนะ น่าจะเป็น เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปเพิ่งจะมาปล่อยนะครับ เนี่ยลงไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนสามนะครับ ก็ เออเกือบเกือบเดือนอะไม่ถึงนะครับ ก็ลงนานแล้วนะแต่ว่าคลิปเพิ่งมาปล่อยตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็ ให้คนคนหนึ่งนะคอยคอยไปล้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะ จะเป็นการล้างของพระนะ คืออันนี้ล้าง debuff ของเรา เมื่อลูกน้องนะครับ พูดว่าเชื้อเพลิงรั่วซึมบนหัวนี่นะครับ ก็ให้ให้พระเนี่ยทำการกด skill ล้างนะครับ ล้างเออเอาล้างมาด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยสำหรับพระที่มอง คำพูดของลูกน้องบอสนะอันนี้เป็นลูกน้องบอสนะครับ บอสมันจะมีสองตัว อ่ามองไม่ค่อยเห็นนะให้ไปปิด buff damage ออกนะครับ เลข damage เนี่ยเอาไปปิดเลข damage ออกก็จะมองเห็นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะสิ่งที่ต้องทำ เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ อ่าบอสเนี่ยมันจะมีสองตัวใช่ไหมครับ จะมีแบบเป็นลูกน้องบอสกับบอสนะครับ ต้องพยายามฆ่าให้ตายพร้อมกันทั้งสองตัวนะครับ ก็ อ่ามันถึงจะผ่านนะอ่าแล้วก็ damage รวมของด่านนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย จี นะครับ ถึงจะจะผ่านนะครับสองคนน่ะต้องตัว damage สองคนต้องตีถึงประมาณ สี่ร้อย จี ก็ mechanic มีแค่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวทำ damage นะ คอยดูว่า เออเรายืนไหวถึง buff เท่าไหร่นะครับ เราก็รีบเปลี่ยนเปลี่ยนมาล้างออกนะครับ เปลี่ยน skill นะครับ อย่างถ้าเป็นแอดเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น skill นี้มา เนี่ยการสลายทางกายภาพนะครับเออมันจะมีความสามารถบอก เออเนี่ยนะสลาย buff นะครับอืมสลาย buff ของตัวบอสนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีคลิปภาพบรรยากาศตอนลงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ อ่ะช่องของผมก็มีระบบ member นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนเนี่ยก็สามารถกดสมัครเป็น member ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับ ผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่ รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ rate ถูกที่สุดในไทยนะครับ แอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ สำหรับพระก็แค่เอาล้างมาล้างตอน ตอนที่บอสใช้ skill เชื้อเพลิง ซึ่ง เอ่อมันขึ้นมาตอนไหนก็มองไม่ค่อยชัดเหมือนกัน ปิดเลข damage ให้หมด แต่ว่าออกไปปิดไม่ทันละ ที่ skill จะขึ้นมาเร็วมาก เราต้องจ้องเลยอ่ะ เราจะต้องจ้องที่ที่ลูกน้องบอส คือไอ้บอสตัวนี้มันอ๋อ มันเอาเอาแขนมาติดตั้งให้เหรอ เราก็ damage เราก็จะเล็งไปที่ เฮ้ย สายฟ้าแม่งขึ้นเร็วเกิน จะเล็งไปที่ลูกน้อง อ๋อ สายฟ้ามันลดลงมาแล้ว เดี๋ยวรอ stack สายฟ้าตรงนี้ขึ้นมาสิบแปดเราก็จะเปลี่ยนไปเป็น skill เอ่อ skill อะไรนะ skill ร้าง skill ร้างเราจะกระดกลิ้นทำไม skill ร้าง สลายกายภาพ เดี๋ยวพี่จะช่วยดู พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า เมื่อกี้ปะไอ้ประกายใช่ปะไอ้ไม่ใช่ใช่ปะต้องเป็นเชื้อเพลิงใช่ปะ ไม่ใช่ skill เมื่อกี้หรือเปล่า หรือว่ามันลูกน้องมันใช้ skill เฮ้ยเนี่ยเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงมาแล้วเมื่อกี้เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเมื่อกี้เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงนะคือเชื้อเพลิงขึ้นมาคือล้างเลย มันคือไม่เชื้อเพลิง เออมันเขียนไว้เชื้อเพลิงเลยนะ มันจะขึ้นว่าเชื้อเพลิงขึ้นมาก่อนเลย เอาจริงๆนะปากบอกเกม IDLE แต่ mechanic เออมันเป็นเกมที่แบบว่ามีมีแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะมีมีแต่ พี วี อี อ่ะมันก็เลยต้อง ให้มันมีวิธีการเล่นที่มัน เออมีความท้าทายหน่อยใช่ไหมเนี่ยเชื้อเพลิงมาแล้วน้องบีรู้ชำระเอ้ยน้องบีรู้รู้ละ น้องบีรู้บอยรู้แล้วอย่างนี้เราไม่ต้องไปห่วงน้องบิวรู้บอยเราห่วงตัวเราดีกว่า เราห่วงตัวเรา หนูนอนแล้วเหรอ ป้าป้าผมเปลี่ยนผมเปลี่ยน เปลี่ยน skill มาอย่างนี้เลย เปลี่ยน skill มา เฮ้ยเอาตาย ยี่สิบสองไหวอะไร <laughs> ยี่สิบสองไม่ถึงยี่สิบสองอะดิไปตั้งแต่สิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมขอไปเอา damage damage คืออะไรอ่ะ ต้องดูว่าเราจะยืนไหวไหมถ้างั้นอาจจะต้องสิบหกป่ะ เมื่อเมื่อกี้ไม่มันตายอ่ะ ผมไม่เอา damage เอาหรอ งั้นรีรีห้องนะรีห้อง รีรีห้องเพราะว่าเอ้ยอ๋อ มันมันมันต้องออกห้องนะไม่งั้นมันไป setting ไม่ได้ป่ะ ผมสร้างห้องใหม่ก่อน มีความนิ่ง สิบหกล้าง อุ้ยล้างแล้วไม่ไหว เกือบไป แต่เราใส่เซตตีนานมากันนี่ รอบนี้แหละเราจะผ่าน โอ้โหดูดิจะตาย หลังๆมันตีแรงขึ้นนะคุณดับ เราต้อง save ชีวิตพระ คือผมว่ายังไงก็ผ่านแล้วจะต้องห้ามให้พระตายนะเนี่ย เฮ้ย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  Let's go ไม่ล้างแล้ว ไม่ล้างแล้วตีแม่งอย่างเดียว ตีแม่งอย่างเดียวไม่ล้างแล้ว โอ้ย เป็นไปได้ ขอบคุณคุณดาวที่มาแบกแล้วขอบคุณทั้งสองคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน